วันนี้กุ้นมารวบรวมดอกไม้สีม่วงให้พี่ๆเพื่อนๆชมกันนะคะ เริ่มที่กุหลาบสีม่วงเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใบเป็นกำมะหยี่เลย มีหลากหลายพันธุ์ให้เลือกนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะพี่เพื่อนๆ เวอร์บีน่าค่ะ บัวฉลองค่ะ บัวผันค่ะ ดอกเดซี่ค่ะ ดอกพวงคราม กล้วยไม้ แอฟริกันไวโอเลตค่ะ ดอกฟ้าประทานพรค่ะ ดอกลาเวนเดอร์ค่ะ คัสเตอร์สีม่วงค่ะ กล้วยไม้หวายสีม่วงค่ะ ดอกช้องนางค่ะ ดอกลำโพงสีม่วงค่ะ ดอกแววมยุราค่ะ หัวใจสีม่วงค่ะ ดอกเวอร์บีน่าค่ะ ดอกเข็มสีม่วงค่ะ ดอกโทนีเวฟค่ะ และสวนสวยๆสีม่วงค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปดอกไม้สีม่วงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย